สวัสดีครับวันนี้มาพบกับรายการ Gluay jeng Channel เช่นเคยนะครับวันนี้เป็นข้อมูลในการเทรดทองคำนะครับประจำวันที่ 5 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 นะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่กองทุนทองคำ SPDR ก่อนเลยครับกองทุนทองคำ SPDR มีการขายออกเล็กน้อยนะครับประมาณ 0.5 ตันนะครับปัจจุบันถือครองทองคำอยู่ที่ 1,275.60 ตันนะครับ แล้วก็ต่อมาครับผม จากที่เราดูนะครับจากที่เราดูเมื่อช่วงที่ผ่านมานะครับ ก็จะมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องทรัมป์เนี่ยที่ว่าป่วยโควิดเนี่ยก็ทำให้ราคาทองคำนะครับดีดตัวขึ้น แต่สุดท้ายแล้วก็ยังไม่ไปไหนครับก็ยังกลับมาอยู่ที่แนวเดิมนะครับ วันนี้ก็มีข่าวอัปเดตนะครับก็คือเห็นมีข่าวออกมาว่าทรัมป์จะมีโอกาสกลับเข้ามาทำงานทำเนียบขาวนะครับได้วันจันทร์เลยก็คือวันนี้แหละครับก็ต้องรอดูว่าจะเป็นไงครับ แล้วก็โควิดของทรัมป์เนี่ยไม่ได้รุนแรงอย่างที่คิดนะครับก็ทำให้ดาวโจนส์ฟิวเจอร์แล้วก็ดีดขึ้นไปก็ทำให้ราคาอ่อนทองคำอ่อนตัวลงบ้างนะครับในวันนี้ และราคานี้เราก็มาดูในส่วนของข้อมูลทั่วไปเดี๋ยวผมหาข้อมูลก่อนวันนี้พอดีผมอ่านมาเยอะนะครับวันนี้ ก็ทองคำในภาพใหญ่ๆเนี่ยผมมองว่า ถ้าอัตราการจ้างงานออกมาเนี่ยแล้วทำให้ราคาทองคำขึ้นไปโซนมันสัก ดันทองคำให้ขึ้นถึง 1930 1935 นะครับโซนนี้ก็น่า sell อยู่นะครับสำหรับเล่นสั้นๆเนาะอันนี้พูดไว้ก่อนเดี๋ยวตอนหลังเราค่อยสรุปอีกทีนึง ส่วนขา buy เนี่ยโซนที่น่ารอคือ 1877 กับ 1885 นะครับโซนนี้น่ารอน่าสนใจมากเลย ต่อไปเราก็มาดูปฏิทินเศรษฐกิจประจำวันนี้กันบ้างปฏิทินเศรษฐกิจประจำวันนี้นะครับเรามาดูก่อนช่วงเวลา ประมาณสัก 3 ทุ่มวันนี้เนี่ยน่าสนใจนะครับคือดัชนี PMI ภาคการผลิตจากสถาบัน ISM นะครับคาดการณ์ไว้ที่ 56.3 นะครับซึ่งผมมองว่า ก็อาจจะออกมาดีนะครับเป็นบวกกับดอลลาร์นะครับต้องลองดูรอดูว่าเวลาประกาศมาแล้วเป็นยังไงครับคาดการณ์ในครั้งก่อนก็คือ 56.9 นะครับ คราวนี้เราก็มาดูทองคำในมุมมองของ Time Frame Day กันบ้างนะครับ ทองคำในมุมมอง Time Frame Day เห็นไหมครับอันนี้โอ้นี่เส้นเพียบเลยครับที่ตีไว้ มุมมองทองคำใน Time Frame Day ก็ยังคงเป็น Up Trend นะครับโซนที่น่าจะเข้า buy และเก็บ buy นะครับคือโซนมันสัก 1877 ถึง 1885 เนี่ยได้ครับแต่ถ้าราคาหลุด โซนประมาณสัก 1850 นะครับต้อง stop loss นะครับสำหรับการเล่น run trend ระยะยาวเนาะสำหรับผู้เล่นฝั่ง buy ส่วนผู้เล่นฝั่ง sell ระยะยาวเนี่ยผมมองว่าทองคำยังคงเป็น up trend นะครับยังไม่น่าเล่นอย่างแต่อย่างใดนะครับคราวนี้เราก็มาดู ในส่วนที่เกี่ยวกับทองคำนะครับคือผลตอบแทนประวัติศาสตร์10 ปีกันบ้างอย่างแรกนะครับ ก็มีการดีดตัวขึ้นมานะครับ อยู่ประมาณตอนปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 0.724 นะครับ อยู่ในกรอบ 0.963 และ 0.497 เหมือนเดิมครับ ยังคงไม่ไปไหนยังออกด้านข้างนะครับสำหรับผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ ต่อไปเรามาดูที่ตัว Dollar Index Future Dollar Index Future เนี่ย ก็ยังไม่ยืนเหนือโซน 94 นะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่แนวรับประมาณสัก 93.5 นะครับ ปัจจุบันอยู่ที่ 93.57 นะครับ ต้องรอดูว่าแนวรับที่ 93.5 จะรับไหวไหมหรือจะทะลุลงด้านล่าง ถ้าเกิดทะลุลงด้านล่างก็ไปเจอกันที่ โซนประมาณตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมดึงขึ้นก่อน โซนมาสัก 92.6 เป็นแนวรับต่อไปนะครับ แล้วก็แนวรับสุดท้ายอยู่ที่ 91.4 นะครับ ต้องรอดูว่า dollar index นั้นจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าหาก dollar index ลงทองคำก็ขึ้นครับ ถ้าหาก dollar index ขึ้นทองคำก็ลงครับแค่นี้ คราวนี้เรามาดูทองคำในกรอบของรายชั่วโมงกันบ้างสำหรับการเล่นสั้นวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ราคาทองคำนะครับ ขึ้นไปสูงสุดได้ที่ระดับ 1,908 นะครับเดี๋ยวผมขยับโซนนี้ก่อน 1,908 ครับผมขึ้นได้ตรงนี้ และทำราคาต่ำสุดที่ 1,866 นะครับ 1,886 พูดผิด โซนประมาณนี้เลย 1,886 โอเค เราก็ได้กรอบกันแล้วสำหรับการเล่นวันนี้ ก็สำหรับเริ่มต้นจากผู้เล่นฝั่ง buy ก่อนควรจะรอ buy ในโซน 1877 นะครับ ถึงประมาณสัก 1885 ผมว่าจะเป็นโซนที่ได้เปรียบนะครับ ใครที่มี spread หรือมีอะไรก็บวกกันเอาเข้าไปนะครับ แล้วก็เผื่อเอา โซนนี้เป็นโซนที่น่าเข้า buy นะครับ 1877 และ 1875 แล้วก็ stop loss นะครับ หาราคาหลุดที่ 1865 ลงไปนี้เล่นสั้นนะครับ อย่างที่ผมบอกไป run trend ก็คือ stop loss 1850 นะครับ ให้เขาสวิงตัวนิดนึง ส่วนผู้เล่นฝั่ง sell เนี่ยผมมองว่าโซนที่พูดไปตั้งแต่ต้นคลิปเลยคือโซนมันสัก 1930ถึง1935 นะครับ น่าเข้า sell มาก แล้วก็ stop loss หาราคายืนเหนือ 1945 ขึ้นไปนะครับ ส่วนเป้าในการ take profit เริ่มจากฝั่ง sell ก่อน เป้าในการ take profit ฝั่ง sell คือผมคิดว่าน่าจะลงมาโซนมาสัก 1865 1878 อะไรโซนนี้ครับ2โซนนี้น่าจะได้อยู่สำหรับ take profit ฝั่ง sell ส่วนเป้าในการ take profit ฝั่ง buy นะครับ ก็มองกลับกันเลยก็คือไป take profit โซนที่เป็นแนวต้านสำคัญก็คือ 1930ถึง1935 นะครับ ก็สำหรับแผนเล่นสั้นในวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ และอย่าลืมนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนทุกครั้งนะครับ แล้วก็รายการนี้ไม่ใช่รายการที่จะมาชักชวนให้ใครมาลงทุนกับเรานะครับ เทรดได้กำไรเป็นของท่านขาดทุนก็เป็นของท่านนะครับ เราแค่นำข้อมูลมาแชร์กัน หรือในมุมมองของซึ่งกันและกันนะครับ สำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบนะครับ ก็กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เราจะมาเจอกันในทุกๆวันนะครับยังไงวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ได้กำไรพอร์ตฟ้ากันทุกคนนะครับ ก็สวัสดีครับ